สวัสดี FC ช่องมนโอมชาแนลนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 10 แล้วนะคะ อัปเดตล่าสุด ในการมุงอลูซิงค์นะคะ เป็นคลิปที่ 10 เดี๋ยวเราจะรอตอน มุงเสร็จแล้วนะคลิปนี้นะคะ เราจะถ่ายแบบยาวเลยนะคะ ทุกคน นะ อัปเดตแบบยาวเลยนะ เพราะว่าเป็นคลิปที่ 10 แล้วนะคะ ของวันนี้นะคะ ทุกคน ก็ฝากไปชมคลิปย้อนหลังในช่องมนโอมชาแนลกันด้วยนะคะ ตอนนี้ใกล้แล้วนะคะ FC ใกล้แล้ว ฝนจะตกมาทัน การที่เราจะมุงอลูซิงเสร็จไหมวันนี้นะ พี่ชายโยนน้ำให้น้องชายแล้วนะ ลุงช่างโยนน้ำให้บ่าวมืดนะ มีการส่งกันต่อไปนะ
น้ำไม่เท่าไปน้ำยัง
นะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เพราะว่า ฝนฟ้า เริ่มเป็นใจแต่ยังไม่ตก ก็คืออากาศดีมากเลยทุกคน ตอนแรกเราคิดว่าโหมุงอลูซิงน่าจะแดดร้อนนะ แต่ไม่ใช่นะทุกคน นะไม่ใช่นะ โหองค์ปู่เมตตามากๆเลยนะ งานนี้
แบต ก้อนเก็บตัวไต่ก็ได้ เอาเลยบ่
ฟ้าก็ร้องมาแล้วนะคะทุกคน ฟ้าร้องมาแล้ว ลุงช่างสู้ๆบ่าวมือสู้ๆนะคะ ลุงเสือสู้ๆนะ โอ้นู่นเลยดูทางนู้น ดูทางนู้นเดินอยู่พูดนู่น เราซูมขนาดนี้เลยนะคะ เกาะติดสถานการณ์ ไวจริงๆ เอ้า ฟ้ามาแล้วพี่น้อง
บ่แม่นได้
แตกเบิดเลยนี่
เอาครับนี่ครับนี่ เจ้าครับนี่ที่ไหลไปทางสังกะสีนี่
โอ้ลมเย็นสบาย ลมเย็นสบาย โอ้ พักเบรก พักเบรกนะคะ เติมพลังนิดนึงด้วยการดื่มน้ำ เย็นชื่นใจ โอ้ ลมเย็นสบายสบายมาแล้วนะ ดูท้องฟ้าทางนู้นพี่น้องขาวโพลนเลย ท้องฟ้าขาวโพลนเลยทางนู้นนะคะ นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศล่าสุด ทีมงานเรารอยกอยู่นะคะ ปูขาวโพลนเลยพี่น้อง ลง จะทันไหม ลง เอาเร็วเร็วเร็ว เร็ว โอ้ฝนฟ้าก็กดดันลุงช่างเหลือเกิน ออกเร็ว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 
มา
ปลั๊กไฟอ่ะเกียร์เรื่องปลั๊กไฟตรงไหนอ่ะ กดลงเม็ดอะไรกดลงเม็ดแต่ปลั๊กไฟ ตัวไหนที่มันเป็นไฟ ปลั๊กไฟไปเจอน้ำเจออะไรเอาเข้ามา ข้างหลังอย่าเพิ่งยกข้างหลังอ่ะ
เครื่องเชื่อมอยู่ในที่ร่มแล้ว เครื่องอยู่ในที่ร่มแล้ว มีอะไรอีกไหม ฝนลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วนะคะทุกคน ฝนลงเม็ดแล้วฝนลงเม็ดแล้ว เดี๋ยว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 
จอดค่อยอยู่ไหนจอดค่อยอยู่ไหน
อบ
เด้อไฟฟ้าตลับบอกตลับเมตร ไหนจะเป็นตะเปียกคนเก็บให้เด้อ อยู่ใต้อุราเก็บตัวพลาสติกพ่นตลับม้วนน้อยมันเปียกน้ำมัน
ดูว่าอันนี้มันสูง
เก็บสายม้วนตลับเมตร ตลับเมตรมองชาน่ะมองที่เจ้านั้นยิ่งเข่าน่ะ เปียกน้ำนั่น ใส่ไปได้แล้วสติมัน
ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้ว พวกเราต้องมา เราต้องอดทนเราต้องอดทนฮะพี่น้อง โอ้
ฝนมาแล้วนะคะทาง นู่นนะคะ เรือคำจำปาดงนะคะ ฝนกำลังตกทางนู้นนะคะทางนี้ก็เร่งมือ นะคะเร่งลงมุงหลังคานะคะ จะเร่งให้เสร็จก่อนฝนมานะคะ
อืม ใช่แล้วใช่แล้ว อืม
เราก็อยู่ในร่มก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ มาเอาใจช่วยนะคะ
จ้ะโอ้โห
แอนเป็นไรเมื่อกี้
จับกบ <laughs>
ได้กี่ตัว
เมื่อกี้วิ่งไปหกจับกบเลยเมื่อกี้โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
สุดยอดเลย
อืม
ไม่มีใครทำได้
ไม่ใช้ stand-in นะเมื่อกี้
เสียดาย
ฝนตกแล้วโปรยๆนะไม่ตกหนักเนาะ อ่ะ
ไม่ตกหนักรอให้เสร็จก่อน
ลุงช่างก็พอยังทำได้อยู่
รอให้เสร็จฝนรอให้เสร็จก่อนฝนจะมา
อืม เราก็ต้องเหยียบอันนี้ไปด้วยนะ ตัวเอง
เราต้องจับอันนี้ไว้ด้วย
อืม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะเดี๋ยวให้หลังคาเสร็จก่อนเด้อ
ได้เปิดหรือเปล่า
ไม่ยัง
ลุงเสือก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ช่วยที่ดีมากเลยนะ เอาใจช่วยสวนะกลัวสวเหนื่อย กลัวจะยกไม่ไหวนะคะ ภาษาขำอะไรเนาะภาษานั่น
คนใหญ่ล่มบ่ แอนไปเตะหยัง
เอ้าลุงเสือไม่ได้เห็น
เตะอันนั้นเด้
คอยล่มมเมื่อกี้น่ะ
มันแลนขามอันนั้น นั่นสิแลนไปเอาโฮมอยู่ละ
ไม่คอยจะวิ่งไปเอาร่มมาบังโทรศัพท์เพราะฝนตก แต่เพอิญคอยไปตะคุบกบ
ไปของอันนั้นนะ
บอก
อุ๊บนึกว่า อุ๊บเนาะ
<laughs> กบใหญ่เลยอ้าวไปไปไป
ได้ ได้
ไปของจริงแล้วของจริงแล้ว
จับแน่นๆเวลาจับกินเนี่ยอย่าปล่อยอย่าลื่นจับแน่นๆ เนี่ยจับแน่นๆอย่าจับหลวมมือนะ
โอเคได้ยัง เอาไป วาง
จับหลวม ที่แล้วจับหลวมนะของหลวมนะ
ระวัง เสือปล่อยแล้วเด้อ ถ้าปล่อยแล้วรีบออกที่ภาค
จับหลวมไปว่าผมออกแน่
มาดัง
โอ้โหฟ้าร้องฟ้าร้อง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนเป็นไงบ้างแล้ว ฮาร์ดแดง อุ้ย ซิบซิบเลย
แล้วซ้ำนี่แล้ว
ไหน
ซิบซิบเลยนี่
เออ เดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวจะรู้สึก
ไปเบิ่งไอ้
เพลงลูกทุ่ง
ลำยิงสิ่งไงนะ ในกระปุกเยอะได้
เดี๋ยวตอนกลางคืนก็
โถมีบ่
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้ตัวคำสั่งทำไม มันเป็นที่จำปาดง จับไว้นะจับไว้นะ เดี๋ยวมันจะบินนะ เย้ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีกสองแผ่น ลุงช่างยิงข้างล่างขึ้นไปข้างบนบ่าวเมื่อนยิง ขึ้นไว้ยีหลีไหน
ว่าแต่ว่านี่ขึ้นปั๊บโดด
มา
อาร์ตพี่น้อง เหลืออีกกี่แผ่นภาษา
เหลือสอง
สองบ่ เหลืออีก2แผ่นพี่น้องใกล้สำเร็จแล้ว
สองแผ่นเหลืออีกสองแผ่น
ลุ้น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  เอาใจช่วยกันด้วยนะคะ FC ช่องมนโอมชาแนลนะคะ
อืม
ใส่จะโอเคมันแท่นกระดนนะคะ
เรารอลุ้นทั้งฝนเรารอลุ้นทั้งสกรูนะ น็อตน็อตน็อต
พอไหม
พร้อมลุย
ไปพร้อม แผ่นอีก2แผ่นนะพี่น้อง พี่น้องอีก2แผ่น เหลืออีกหนึ่งแผ่นนะคะ
รถเดียวนะ เอาเต้าซอยได้ไหม
เสือ ปิดประตูแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
กระดา
พอแล้ว
พอดีป่ะ เอา
ว้าวรุ้งกินน้ำ สวยจังเลยรุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำ สวยงามมากเลยนะคะ
82 ไปที่ไปเลย เลย6 เส้นนั่นมัน ยิน82ได้ก็6 เส้นละ ก็6 เส้นเขาเอาละ
อีกแผ่นหนึ่งก็น่าจะรอการวัดนาจาก ด้านบนนะคะ
ขึ้นง่าย หลายคน
เอาแต่นี่แล้วกับไปแหวกให้ เพราะยุคเราแปลงเท่านั้นแหละ
หมายถึงว่าอีกแผ่นหนึ่งยังไม่ได้ฉาก
เดี๋ยว เบิ่งก่อนว่าสิเอาขึ้นหรือสิจังได
เอา ลบมันทับเลยนะ
คืออีกหนึ่งแผ่นรอฉากก่อน นะยังไม่ได้ขึ้นให้หมดนะคะวันนี้
ยังไม่ได้อะไรยังไม่ได้ฉาก
เพราะว่ายังไม่ได้ฉากเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ช่องมโนมชาแนล10 คลิปพอดีนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านที่รับชมช่องมโนมชาแนล10 คลิปวันนี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านมากฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทมโนมโฮมซับจำกัดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ